และอันนี้คือเนื้อโซนนิยมโซนแพง
โอ้พี่
ตื่นเต้นนะพี่โอคุณนะเห็นเนื้อนี้นะ พอซ่อมมาแล้ว7ชั้นนิยมองค์นี้7ชั้นองค์นี้ เป็นไงเพื่อนๆ
เจ็ดชั้นนิยมหลักล้านพี่มงคล เพิ่มมูลค่าขึ้นมาอีกเป็นกองเลยครับ
โอ้
ซ่อมแล้วยิ่งสวย
ซ่อมแล้วยิ่งสวย นี่
เจ็ดชั้นนิยมเนื้อจัดดูง่ายมากซ่อมแล้วสวยมากครับพี่วราพล
รอพี่แทนไทยมาตอบ7ชั้นนิยมองค์นี้
เนื้อ
เนี่ยเอามาดิลูกจากภาพเดิม เป็นแบบนี้
สวัสดีพี่สุพจน์มานะสั่งครับบอกว่าขอปูสุกคุกลัก กิฟเลยดูตำหนิไม่เห็นเลยสวยจัดจัดพี่ไก่ธนดล
อ่ะ ถ้าพี่มานะชายถ้าพี่แทนไทยอยู่คือโอเค นะฮะ เอาละครับเพื่อนๆนะ
ยิ่งมองยิ่งสวยยิ่งมีเสน่ห์ วันนี้มีสมเด็จเนื้อแบบนี้ไหมครับพี่มานะ
วันนี้
นี่
นะวันนี้มีถาดพระ ออกมาจะแล้วเก็บ
ตรงนี้มานี่แล้ว
ฮะ
มานี่แล้ว
ทำไมอ่ะ
ปิดไม่ทันโอ้โหใช่เนื้อสวยมาก
ปิดไม่ทัน
พี่ก็ดู
ไปเจอที่ไหนมา
ของพี่คนบ้านโป่งเนี่ยแหละเขาไปซื้อบ้าน
ของพี่คนไม้โป่งปิดไม่ทัน
ใช่
สุดท้ายไม่ว่าจะอยู่ตรงไหนก็ต้องมาที่นี่
โอ้โหสุดจริง โหพี่ สวยมากตรงนี้ขนาดดูผ่านรูปยังต้องรีบซื้อ ของจริง
เห็นปูสุกแล้วอยากได้พี่คุณากรเก็บเผ้าตมะไม่ใช่ฮะ
เช่ามาเท่าไหร่อาจารย์องค์นี
เห็นปูสุกยังอยากได้
้
อ้าว
เห็นปูสุกแล้วอยากได้พี่คุณากร
คือเลี่ยมเดิมแบบนี้สบายใจว่าเขาใช้
ใช่ เปิดหน้าด้วย เขาว่าให้พระหายใจได้สมัยก่อน
สมัยก่อนเขาจะเอาพาเทียมอย่างเงี้ย
เอางี้นะนี่แค่เชือกล่มที่พันอยู่อะ
โอ้โห เป็นไอ้นี้หมดแล้วอะพี่เป็นผลึกหมดแล้วอะ
เป็นมะลึกมาแล้ว
โอ้โห ดูง่ายครับสมเด็จเนื้อกระดูก เป็นพระที่เข้าใจง่ายมากๆสวยจริงครับ
นี่เป็นอีกสมเด็จโตอีกหนึ่งองค์
อื้อหือ
เห็นปะแล้วฐานอะ เนี่ยเอกลักษณ์สมเด็จโตอะเป็นหลังเต่าเห็นไหม
ว้าวใช่
โค้งขึ้นเป็นหลังเต่า
ช่วงนี้หาพระอุตมะไม่มีให้เก็บเลยพี่คุณากร
เนี่ย
โอ้โหเนื้อเหมือนปกโพเลยเนี่ย
มีแนะนำ บ้างไหมครับว่าซ่อมที่ไหนว่าซ่อมได้ที่ไหนพี่โอรานมาแล้วพี่แทนไทย สวัสดีครับพี่แทนไทยครับขอดูสมเด็จอีกทีครับเผลอหลับเห็นแวบๆครับ
เนี่ยสมเด็จองค์นี้เหมือนปกโพองค์นั้นที่นี่ไปเลยนะ
ดูแล้วหลับกลางอากาศเลย
ที่แตกเลยอะ
ซ่อมเสร็จแล้วครับพี่แทนไทย
นี่
โอ้โห
แล้วสมเด็จตรงนี้นะใส่ตลับแขวนสวยเลย
พิมพ์นิยมเลยนะพิมพ์นิยมเลย
7 ชั้นนิยม
ต้องจัดตลับแล้วครับพี่แทนไทย
อ่ะมา
โอ้โห
พอเอาง่ายๆนะว่าพระในฝันของทุกคนคือพระสมเด็จ เนี่ยพระสมเด็จ
พระสมเด็จผมหักใช้ข้าวสุกต่อไว้ดูไม่สวยครับพี่โอราน
ใช่ นะครับอ้าว จะหาสมบูรณ์อ่ะ คุณต้องจ่ายเป็นล้าน
จริงพี่
หักยังเป็นล้านเลยแล้วพระสมเด็จไหมส่วนมากเนี่ย แต่ถ้าหักท่อนเดียวเนี่ยสบายใจ
โอ้สบายใจ
แบบนี้คือเดิมนะ
เดิมๆเลยพี่
ผมบอกเลยว่าเวลาซ่อมอ่ะบางคนซ่อมไม่เป็นจะเอาอะไรมาพอกมันทำไมพระดูยาก ถ้าชิ้นส่วนเดิมอยู่ครบใช้ได้
ใช่โอ้โห อยากได้องค์ครูสักองค์ที่ราคาเบาๆ
นี่คือนะ เอกลักษณ์ช่างสมเด็จโตฐานแกะเป็นหลังเต่าชัดเจน
ฐานเขียง
อกล่อง นี่ อกล่องนะ
โอ้โห
เห็นไหมเจ้าแบงค์บอกเจออยู่ในขอบคุณดาวทุกดวงที่มอบให้นะครับบอกเจออยู่ปิดไม่ทัน
วัดเกศชัยโยตัวจริง
พระสมเด็จโตตัวจริงแบบเข้าใจง่ายไปส่องดูกันก่อน
หลักแสนนะครับพิมพ์นี้
สมัยก่อนผมยอมเชื่อว่าถ้าเกิดเวียนพระแล้วอัดปฏิหมดพระจะแตก ละล้าวข้างในเขาเลยเจาะจอยไม่รู้กัน ใช่ไหม
โหแล้วดูเนื้อองค์นี้
เนี่ยเก้าจริงครับเก้าจริง้
พระเจาช่วย
ข้างหน้าแตกรายงานข้างหลังไม่แตก
นี่คือพระสมเด็จโตที่ แบบเข้าใจง่ายที่สุด
พี่คนที่อยู่ในเฟซสายตรงวัดเกตหักสามท่อนเขายังแบ่งเป็นแสนเลยครับ
เนี่ยฮะ ต้องบอกว่าพระสมเด็จ แท้แท้ ถ้าใครได้แขวนคุณรวยขึ้นผิดหูผิดตาและอันนี้คือเนื้อโซนนิยมโซนแพง
โอ้พี่
ตื่นเต้นนะพี่โอคุณนะเห็นเนื้อนี้นะ
โอ้พี่เสียดาย สุดจริง
แขวนแบบนี้ก็ดีงามนะ
ดีงามพี่เนี่ยแหละธรรมชาติเลย
หรือถ้าจะเลี่ยมทองก็เลี่ยมทับไปเลย
โอ้โหข้างหลัง ข้างหลังหนักเลยจี๊ดเลย โดนใจเลยพี่
แล้วอย่างเงี้ยถ้าเวลาเลี่ยมทองนะพี่เลี่ยมทับพลาสติกนี้ไปเลย
เนื้อดูง่ายเข้าใจง่ายมากครับพี่โอ๊ตพี่โอคุณ
นี่
องค์นี้คือ แบบคนดูพระไม่เป็นก็รู้ว่าเนี่ยแท้
ธรรมชาติจะแตกฝั่งเดียวข้างหน้าเดียวข้างหลังจะไม่แตกเป็นพระอบจะแตกหน้าแตกหลังนะ อันนี้แท้ดูง่ายเลยครับ
จริงดูเนื้อเก่าก็จบแล้วเก๋มาทำความเก่าไม่ได้หรอก โอ้องค์นี้ก่อนเลยไหม
องค์นี้ก่อนเลยไหมครับพี่ผมเพิ่งหัดเล่นพระครับครับพี่มาโนดโอ้โห
โอ้เนื้อ
ผมถูกใจสิ่งนี้พี่กิติทัศน์
2 นาทีกับรายการแรกวันนี้
เอาเลยเหรอเอา
2 นาทีครับกับรายการแรกวันนี้ โอ้โห2 นาทีนะพี่รายการนี้
2 นาทีขอเขียนราคาใส่มือผมไม่อยากเฟลตั้งแต่รายการแรกแล้วใจเนี่ย ถ้าเรา ไม่รักแฟนเพจเราไม่แบ่งสมเด็จราคานี้หรอกแล้วป่าเนี้ยถ้าผม แบ่งปันสมเด็จ ราคาเหมือนที่อื่นอ่ะโห นะมีเงินทำบุญอีกเยอะ
มาแล้วครับเปิดแรก 12,000 บาท
ยังไม่ได้กดคำว่าเริ่ม
ยังไม่ได้กดคำว่าเริ่มโอ้โหมา12,000แล้วเนื้อยุคแรกเลยพิมพ์7ชั้นอกตันแหมสุดยอดแฟนพันธ์แท้นี่ พี่แฟนพันธ์แท้เลยนะ7ชั้นอกตันใช่ครับ
นี่ครับ7ชั้นอกตัน
โอ้โห
วัดเกศชัยโย ชนิดที่เรียกว่าเนี่ยแบบนี้คือได้แขวนพระสมเด็จโตแบบสบายใจ
เข้าใจง่ายเนื้อโซนกระดูกเลย ประมูลนะครับพี่รายการนี้
เนี่ยนี่
เต็มฟอร์มไม่ต่ำกว่า 400,000 ครับรุ่นนี้
คือคุณพูดถึงสมเด็จหลังแสนอะคือที่ไลฟ์ผมที่อื่นเขาพูดหลักล้าน
ใช่ ล็อกมาแล้วครับคำว่าเริ่มเปิดแรกมาเวลาเดินพี่
ผมบอกแล้วนะองค์เนี้ยนะเลี่ยมทองทับพลาสติกไปเลยแล้วก็เจาะตรงรูตรงเนี้ยแขวนใส่ห่วงทองเหมือนกันโอ้
มาแล้วครับเปิดแรก 20,000 บาทเวลาเดินแล้ว มาที่ 20,000 บาทครับเปิดแรกครับมาที่ 35,000 บาทแล้วพี่มานะสวัสดีครับอยู่ที่ 35,000 บาทครับ
โหต้องบอกว่าองค์นี้ จริงๆพระองค์นี้นี่คือเกินคำบรรยาย
มาที่ 35,000 บาทครับราคาสุดท้ายอยู่ที่ 35,000 บาทมาที่ 40,000 บาทที่พี่ทิเบตครับราคาสุดท้าย มาที่พี่ทิเบตครับ 40,000 บาทราคาสุดท้าย
ต้องบอกว่าองค์นี้ต่อให้คนดูพระไม่เป็น แล้วถ้าไปเจออันนี้นะเป็นพิมพ์ใหญ่เป็นฐานแซมเป็นถูกปะ อะไรก็แล้วแต่พิมพ์หลัก10 ล้านนั่นคือแท้เลย
เนื้อโซนจักรพรรดิเลย
ถ้าคุณซื้อสมเด็จโตราคาถูกกว่า วัดระฆัง100 ปีหรือราคาถูกกว่าเต่าปูหลิว คิดเอาพระสมเด็จโตไม่ได้ว่าจะผ่านมาให้คุณได้ง่ายๆแล้วประกอบกับแบบเข้าใจง่ายถึงยุคแบบนี้
อยู่ที่ 40,000 บาทนะครับราคาสุดท้ายมาที่ 41,000 บาทแล้วมาที่ 42,000 บาทครับราคาสุดท้าย เข้าใจง่ายจริงๆเนื้อแท้ๆต้องแบบนี้
นี่คือได้แขวนพระสมเด็จโตไม่ต้องหอบเงินเป็นล้านไปให้เขาก็ได้แขวน
อยู่ที่ 42,000 บาทครับราคาสุดท้าย1ใน 7 พิมพ์นิยมครับ7ชั้นอกตัน อยู่ที่ 42,000 บาทครับราคาสุดท้ายครับ
ต้องบอกว่าสมเด็จรายการนี้โอแม่เจ้า โอ้โหนี่
มาที่ 42,000 บาทมาที่ 43,500 บาทครับราคาสุดท้ายมาที่ 43,500 บาทเขียนราคาใส่มือยังครับอาจารย์แบบนี้ถูกต้องไร้ข้อกังขาแขวนขึ้นคอสบายใจ
แล้วได้แขวนสมเด็จคุณเป็นเศรษฐีแน่นอนผมบอกเลย นะใครได้แขวนสมเด็จคุณเป็นเศรษฐีแน่นอน ไม่งั้นเขาจะมั่นใจเอาหอบเงินเป็นล้าน นะไปจ่ายให้กับการแลกสมเด็จ เอามาคล้องคอบูชาเหรอครับเพราะใครที่มีสมเด็จแท้ๆคล้องคอบูชาล้วนแต่เป็นนักธุรกิจที่ร่ำรวยระดับหลายหลายล้านทั้งนั้น
อยู่ที่
ใช่ไหมสมเด็จมักอยู่ในคอคนรวย
มาที่ 44,000 มาที่ 44,400 มาที่ 45,000 บาทมาที่ 45,500 บาทครับราคาสุดท้าย
พุทธคุณของพระสมเด็จคุณต้องหอบตังเป็นล้านไปให้เขาครับนี่แล้ววันนี้ตอนนี้อยู่ที่ราคา
อยู่ที่ 45,500 บาทเลยครับราคาสุดท้าย มาที่ 45,500 บาทครับโอ้โห
คุยกันไม่รู้เรื่องแล้ว คุยกันไม่รู้เรื่องแล้วถ้าสมเด็จโตเนี่ย7ชั้นอกตันพิมพ์นิยมราคานี้
หัก4ท่อนยัง2 ถึง 3 แสนคิดถึงป่าทวีเลยครับ นิยมท่านไม่พลาดอยู่ที่ 46,000 บาทมาที่ 47,000 บาทครับราคาสุดท้ายมาที่ 47,000 บาท 46,000 ไม่ทันนะพี่อยู่ที่ 47,000 บาทแล้ว
องค์นี้นะ7 ชั้นอกตันถ้าคุณไม่ต้องหอบตังไป 4-5 แสนให้เขานี่ไม่ได้แน่นอนครับที่อื่นประกันแท้ตลอดชีวิต
มาที่
โอ้ย
47,100 บาทครับราคาสุดท้ายครับมาที่ 47,500 บาทที่พี่จัดพลมาที่พี่จัดพล 47,500 บาทราคาสุดท้ายพี่สาครมา475ไม่ทันอยู่ที่พี่จัดพล 47,500 บาทครับราคาสุดท้าย อยู่ที่พี่จัดพลนะครับ 47,500 บาทครับราคา
โอ้นี่
สุดท้าย
วัดนะสมเด็จโตวัดเกศไชโย7ชั้นอกตันราคาเท่าไหร่นะ
47,500 บาทครับราคาสุดท้ายครับ
ไม่มีใครได้หรอกครับเพื่อนๆ
ปิด ไป
นะ
แล้ว
ต้องขอบคุณทุกท่าน ที่ใส่ราคากันมา
โอ้ยพี่พีรพันธ์ปาดมา100 บาท
ต้องบอกเขาว่า นะ ใครที่ มีสมเด็จแท้ๆในคอ ไม่เคยตกอับไม่เคยยากจน นะครับแล้วอันเนี้ยเป็นพิมพ์7ชั้นอกตันพิมพ์นิยมของวัดเกตแล้วดูเนื้อ
อกตันราคานี้ยังไม่ถึงฝัน โอ้เนื้อ
นี่
ผสม 10x แล้วจี๊ดจริง
เส้นซุ้มเดียวเนี่ยเส้นซุ้มชัดเจน
ราคา1 ใน 3 องค์
คือจะต้องบอกแบบนี้ครับสมเด็จนะถ้าเป็นพิมพ์ที่ตรงพิมพ์แพงอ่ะ ก็คือแพง มันก็มีค่าเหมือนกับพ่อเงินรุ่นแรกกับพ่อเงินรุ่นสุดท้ายอ่ะพ่อเงินรุ่นแรกหลักล้านใครจะเอาพ่อเงินรุ่นแรกน่ะมาขายหลักพันหรือหลักหมื่น
พี่วินิตบอกสุดสวยเลย
เนี่ยนี่ ก็คือว่า ช่วงเนี้ยสำหรับพระสมเด็จ ถึงยุคถ้าเป็นพิมพ์นิยมผมขายให้เพื่อนๆถูกๆผมก็ไม่รู้จะหาใหม่จากไหน
ใช่
ประกอบกับบางทีเราก็ไม่ได้ซื้อถูก ผมถามจริงๆว่า ตัวผมอะเคยซื้อ เส้นด้ายใหญ่หัก4ท่อน 780,000
ในมือยังราคาเบามากครับหาไม่ได้แน่นอนราคานี้
เพราะว่าเราปิดตรงเวลานะฮะ ต้องเนื้อแบบนี้เนื้อเข้าใจง่ายอ่ะ ก็อย่างน้อยๆ นะฮะ ก็ได้เห็นกันพี่ฉัตรพลเนี่ยเรื่องสมเด็จนี่แม่นอยู่แล้ว นะแม่นอย่างแล้ว อะไรที่เป็นเลี่ยมโบราณแบบเนี้ย เลี่ยมมาพร้อมกับยุคสมเด็จตาแผ่นดินเนี่ยเลี่ยมมาในยุคที่มีการเลี่ยม
ใช่
พระสมเด็จแขวนคอ
มีสมเด็จอีกไหมครับพี่มานะ
ไม่ได้หาง่ายพี่มานะครับ
โอ้
นี่ไม่ได้หาง่ายนะฮะ อ้าว จริงๆนะองค์นี้นะ เลี่ยม จับกรอบเดิมเลย เนี่ยนะเป็นแผ่นทองเลี่ยมตัดกรอบเดิมแล้วก็เนี่ยเจาะรูตรงนี้แขวน เป็นทองโบราณคลาสสิกมาก แบบนี้ถ้าเอาราคาจริงๆต้องอยู่เท่าไหร่
พี่กิติทัศน์บอกว่า200,000ยังไม่แพง
7 ชั้นอกตันน่ะสวยๆต้องมี800,000
ปิดองค์นี้60,000ได้ไหมครับพี่พีรพันธ์
ผมไม่รู้นะมือแรกเขาอาจจะซื้อกันไม่แพงแต่มาถึงผมมาแพง เพราะว่าคนที่ซื้อจากเขามา ถ้าดูพระไม่เป็นเขาไม่ซื้อมาหรอก
โอ้ยดูง่ายอย่างเงี้ย องค์นี้ถ้าส่งซ่อมแล้วเลี่ยมทองจะสวยมาก
เนี่ยอ้าว ถ้าพูดถึงปิดตาศูนย์ยางนี่
โอ้โห
อันนี้เป็นปิดตาเนื้อดินที่อันดับหนึ่งของ นะฮะ เมืองแม่กลองเขา เนี่ยคือเราไม่เจอปิดตาศูนย์ยางแท้ๆกันมาเนี่ยน่าจะ ต้องมีไม่ต่ำกว่า10 ปีอะนะต้องมีไม่ต่ำกว่า10 ปี นี่
ไม่เห็นในรอบ20 ปีศูนย์ยัง เกจิยุคเก่าเหรียญต้นมีอายุเกิน100 ปีแล้วสำหรับเหรียญนี้ โอ้โห
นี่คือท่านสร้างน้อยด้วย
เขารุ่นช้าง
เขาเรียกว่าจักรพรรดิตลอดกาลของปิดตาเมืองแม่กลอง
ไม่ได้เข้ามาหลายวันมีปิดตาเพราะรุ่นมาด้วย5 ปีเจอองค์พี่มีน
ขอบคุณครับ อ้าว ถ้าให้สมเกียรติสมศักดิ์ศรีอีกหนึ่งรายการของค่ำคืนนี้
สุดจริงพี่
ปิดตาหลวงพ่อรุ่นวัดช้างเผือก
แท้แท้ต้องเนื้อนี้เก่ากว่าพ่อนงอีกครับโอ้โห
ต้องเก่ากว่า เพราะนะฮะพ่อรุ่น ก็เป็นหนึ่งในอาจารย์พ่อโหนง
พ่อรุ่นนี้เป็นอาจารย์พ่อนงนะพี่
อันนี้คือ อันดับหนึ่งตลอดกาลของพระปิดตาเมืองแม่กลอง ซึ่งต้องบอกว่าให้คุณเก็บพระอะไรในแม่กลอง เจอปิดตาพ่อรุ่นน่ะ ต้องหลีกทางให้ปิดตาพ่อรุ่นหมด
มองทีแรกนึกว่าพระสมัยอยุธยา
คือไม่ว่าคุณจะมีอะไรก็แล้วแต่นะฮะ ส่วนมากเจอแต่เก๊เกลื่อนสนามต้องมีแบบนี้ดูง่ายไม่เจอแท้ๆมาเป็น10 ปีแล้วพี่หนึ่ง
สบายตาสุดๆครับ ปิดตาหลักแสนเมืองแม่กลอง
หลักแสนเนี่ยคือ10 ปีที่แล้วตอนนี้หาราคากลางไม่เจอเพราะให้คุณเอาตังเอาเงินไปกอให้เขาเขาไม่ขายให้คุณนะ
ใช่ ใช่
คุณก็ไม่รู้จะไปหาที่ไหน ประกอบกับคุณเก็บอะไรแม่กองคุณเก็บ คุณยังมีตังคุณยังหาได้แต่สำหรับปิดตาศูนย์ยางพระหลุนไม่มีใครขาย พระเกจิที่แม้กระทั่งรัชกาลที่6ยังทรงต้องนะฮะ นับถือ2 นาที นี่แต่ต้องเขียนราคาใส่มือสำหรับรายการที่สุดแล้วของปิดตานะฮะ เมืองแม่กลอง
สวยครับพี่องค์อาจนำชัยอาจารย์ห่วงมากองค์นี้
ครับ เอา
สุดกว่าปิดตาพ่อคงก็พ่อรุ่นนี้แหละครับ
นี่ 2 นาที
2 นาทีพี่ แพงกว่าบ้านยางครับพี่มีนพิมพ์เริ่มไปแล้ว
พระแบบนี้คือไม่มีใครยอมมาออกมาขาย คุณยังเห็นนะเพราะแก้วออกมาขายเพราะคงมาพร้อมออกมาขาย นะ เพราะบ่ายยังมีออกมาขายแต่เพราะหลุ่นช้างเผือกของที่ทันตัวท่านที่เป็นปิดตาสุยังไม่มีใครขายเลย
มาแล้วครับเปิดแรก 30,000 บาทถ้วน
เวลาเดินครับ นี่เวลาเดิน คือเวลาได้มาเนี่ย บางครั้งอะ ถ้าไม่ได้เอามาพูดเอามาลงในจอ หรือใครไม่ได้ดูไลฟ์วันนี้นะผ่านไปอีก10 ปียังไม่มีโอกาสได้องค์ที่2เข้ามาเลยครับ
น้อยครั้งที่อาจารย์โอ๊ตพูดว่าพระหายาก มาที่ 30,000 บาทมาที่ 40,000 บาทครับราคาสุดท้าย
อันนี้คือพระเมืองแม่กลองคือ ต้องเรียกว่าพระที่ใครมีเนี่ย นะแทบไม่ต้องเก็บพระอย่างอื่นในแม่กลองอีกเลย
โอ้โห มาที่ 45,000 บาทนะครับราคาสุดท้ายแบบนี้เรียกพระในตำนาน
คุณใส่ราคากันอยู่เนี่ยนะ ยังซื้อเพราะเนื่องไม่ได้เลย ไม่ต้องพูดถึงปิดตา นะ best of the best คือที่หนึ่งตลอดกาลของนะเมืองแม่กลองเนี่ย คุณรู้ไหมคุณซื้อเหรียญพระโคมากระพร้อมเนี่ย ถ้าคุณมีปิดตาเพราะหลุ่นไปวางคู่กันเนี่ย ไม่แพ้กันนะ คุณมีเพราะแก้วเนี่ย คุณเอาปิดตาเพราะหลุ่นไปวางคู่กันเนี่ย คนที่เขารู้เซียนพระจริงๆเขารู้ไม่แพ้เบอร์หยิบเพราะหลุ่นก่อนเพราะอะไรเพราะพระอย่างอื่นมีตังยังหาได้แต่แบบนี้มีตังหาไม่ได้
มาที่ 50,000 บาทนะครับ 45,000 ไม่ทันแล้วมาที่ 50,000 บาท เห็นพระหายากแล้วนึกถึงพี่ยืนชื่นอีกท่านครับเก็บสุดทุกสายพี่กิติทัศน์มาที่ 70,000 บาทครับราคาสุดท้ายที่พี่องค์อาจนำชัย
เนี่ย
อยู่ที่พี่องค์อาจนำชัยนะครับ 70,000 บาทถ้วนปิดตาค่านิยมหลักแสนมาที่ 70,000 บาทครับราคาสุดท้าย อยู่ที่ 70,000 บาทครับราคาสุดท้ายครับที่พี่องค์อาจนำชัย
โอ้รายการนี้
หลวงพ่อห่วงท่าในหลวงพ่อคงบางกระพร้อม พ่อแช่มวัดจุฬามณีก็เป็นลูกศิษย์พ่อรุ่นกันครับ ตอนนี้ทองมี 25,000 เหลือพระ 35,000 ใจคอโอ้โห
โอ้นี่คือต้องบอกเลยนะให้คุณกำเงินอะมากมายขนาดไหนกันแล้วแต่ไปขอพ่อหลุ่นอะผมเองเรียนมา20 ปีเนี่ยองค์ที่2ในมือ
อยู่ที่ 70,000 บาทครับราคาสุดท้าย
โอ้เป็นโอกาสของคนที่อยู่ในค่ำคืนนี้เลยผมจะบอกให้
ปิดไปแล้ว ปิดไปที่พี่ องค์อาจนำชัยนะครับ
ผมบอกนะตอนนี้ถ้าใครมีทุนทรัพย์แล้วมีโอกาสได้มาเก็บพระยอดนิยม
70,000 บาทถ้วน
แล้วการจะได้เป็นเจ้าของพระแบบนี้คือคุณต้องอยู่ใน เวลานี้ประจวบกับที่พระท่านมา
หลวงพ่อรุ่นท่านได้วิชาผมมาจากปู่อ้นวัดบางจากพี่ณเดชน์บ้านโป่ง
ก็เอาว่าพ่อห่วงท่าในอ่ะไปเรียนวิชาลบผงจากพ่อรุ่น
รูปหล่อประชุมที่แจกงานศพหลวงพ่อ ราคาแพงไหมครับหายากไหมครับ